ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดหนองคาย พลเอกณพลสร้างสมวงศ์ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรายภาค ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยมีนายราชันสุนหัวผู้ราชการจังหวัดหนองคาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ชาวตำบลวัดธาตุค่ะ ให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลให้ทราบบริเวณริมบึงหนองคายก่อนจะลงดูพื้นที่จริงค่ะ
โดยในปีงบประมาณ 2566 นะคะ จังหวัดหนองคายได้มีการจัดทำคำของบประมาณ เพื่อขอรับการจัดสรรงบกลางค่ะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ในการดำเนินโครงการนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงค่ะ ในปี 2566 จำนวน 306 โครงการ งบประมาณรวม 700 กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งโครงการสำคัญในพื้นที่บึงหนองคาย มีจำนวน 2 โครงการค่ะ คือโครงการขุดลอกหนองโซ่หมู่ที่ 5 บ้านผู้ตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคาย งบประมาณ 10 ล้านบาท ซึ่งได้จัดความสำคัญเป็นลำดับที่ 1 ค่ะ เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่ดำเนินการ โครงการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 27 กรกฎาคม 2566 ค่ะ แล้วก็โครงการขุดลอกลำน้ำสวยหมู่ที่ 1 บ้านเมืองบาง โดยงบประมาณ 10 ล้านบาทค่ะ